พระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้ตั้งอยู่บนแท่นวัชรอาสน์ที่ประทับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขณะตรัสรู้เมื่อพระชนมายุ 35 ปี ซึ่งปัจจุบันพระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้เป็นรุ่นที่ 4 แล้ว ปลูกโดยนายพลเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมเมื่อปีพุทธศักราช 2423 ต้นแรกถูกโค่นโดยพระชายาของพระเจ้าอโศกมหาราชเพราะความอิจฉาริษยาต้นที่ 2 ถูกตัดทำลายโดยราชาฮินดูแห่งเบงกอลเพราะอิจฉาพระพุทธศาสนาที่มีความรุ่งเรืองมาก และต้นที่ 3 ล้มตายลงในสมัยที่อินเดียเป็นอาณานิคมของอังกฤษ พระธรรมทูตในโครงการศึกษาและปฏิบัติธรรมเชิงลึกรุ่นที่ 5 โดยสถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 จึงร่วมกันสวดมนต์ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ภายในวัดมหาโพธิ์พุทธคยา รัฐพิหารประเทศอินเดีย เพื่อรำลึกถึงการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ซึ่งทำให้ชาวพุทธรู้หนทางแห่งการดับทุกข์
ก็แหละต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้ให้ร่มเงา บัง ฝนบังแดดบังลม และสร้าง อากาศสะอาดบริสุทธิ์ให้ เรียกว่าเป็น อาวาสสัปปายะ ที่อยู่สบาย เป็นเสนาสนะสัปปายะ ที่ยืนที่เดินที่นั่งที่นอน ที่บำเพ็ญธรรม อย่างสบายจึงเป็นเสนาสนะสัปปายะ ถ้าโดยหลักของสัตบุรุษก็ถือว่าเป็นสถานที่ มีบุญคุณ
รอบต้นพระศรีมหาโพธิ์ยังเป็นที่ตั้งของโบราณสถานสำคัญอย่างมหาโพธิ์เจดีย์อนุสรณ์สถานแห่งการตรัสรู้ มีลักษณะเป็นเจดีย์ฐานสี่เหลี่ยมสูง 170 ฟุต สร้างขึ้นโดยพระเจ้าหุวิกะในปีพุทธศักราช 694 เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ต่อมาศาสนาฮินดูเข้ามาแผ่อิทธิพลในอินเดียทำให้มหาโพธิ์เจดีย์ถูกปล่อยร้างนับพันปี ก่อนที่จะได้รับการบูรณะมาจนถึงทุกวันนี้ ภายในประดิษฐานพระพุทธเมตตา พระพุทธรูปปางมารวิชัย แบบศิลปะปาละ สร้างด้วยหินทราย อายุประมาณ 1,400 ปี ถือเป็นพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งที่รอดพ้นจากการถูกทำลายของกษัตริย์ฮินดูแห่งเบงกอล จึงกลายเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวพุทธทั่วโลก นี่คือร่องรอยของระเบิดที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาบริเวณใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์แห่งนี้นะครับ เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้พระสงฆ์2รูปได้รับบาดเจ็บ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นฝีมือของชาวมุสลิมครับ เนื่องจากมีการขู่วางระเบิดพุทธสถานสำคัญในประเทศอินเดียอยู่หลายครั้ง หลังจากเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้ทางการเพิ่มความเข้มงวดประชาชนมากขึ้นที่จะเข้ามาสักการะบูชาใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ครับ การสร้างความหวาดกลัวด้วยการวางระเบิดไม่ได้ทำให้ความศรัทธาในพระพุทธศาสนาลดน้อยลงไปเลย ทุกวันนี้ยังคงมีพุทธศาสนิกชนจากทั่วโลกเดินทางมากราบไหว้สักการะพุทธสถานสำคัญแห่งนี้ ทุกมุมรอบต้นพระศรีมหาโพธิ์ยังเป็นพื้นที่ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์และฆราวาสด้วยความเชื่อที่ว่าพวกเขาได้อยู่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าซึ่งนำไปสู่การพ้นทุกข์ตามหลักอริยสัจสี่
ธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ก็คือ อริยสัจธรรม ได้แก่เหตุผล ข้างฝ่าย ดีและเหตุผลข้างฝ่ายไม่ดีเหตุผลข้างฝ่าย ไม่ดีก็คือทุกข์สมุทัย สมุทัยเป็นเหตุ ของทุกข์ทุกข์เป็นผลของสมุทัย สมุทัยคือ ตัณหาความทะยานอยาก กามตัณหาความทะยานอยากในรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะสัมผัส ที่ ไม่มีคำว่าหยุดยั้งไม่มีที่สิ้นสุด เป็นตัณหาความทะยานอยาก ที่ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักเต็มไม่รู้จักหยุดยั้งไม่รู้จักพอ และความอยากเป็นสาเหตุแห่ง ความยากความยากก็คือความทุกข์อยากมากก็ยากมาก อยากน้อยก็ยากน้อย ถ้าไม่อยาก ก็หมายความว่าไม่ยาก นั่นคือ ทฤษฎีหรือพุทธปรัชญาที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์ทรงค้นพบ
วัดมหาโพธิ์พุทธคยาได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโกเมื่อปีพ.ศ. 2545 ให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ปัจจุบันอยู่ในความดูแลของคณะกรรมการร่วมพุทธฮินดูทำหน้าที่บริหารจัดการเชิงแหล่งท่องเที่ยวและบูรณปฏิสังขรณ์เพื่อให้พุทธสถานสำคัญแห่งนี้ตั้งตระหง่านอยู่คู่กับพระพุทธศาสนาตราบนานเท่านาน วีรนันท์ กันหา Voice TV รายงาน